เธอน่ารักที่สุดเลย ก็เธอน่ารักที่สุดเลย ก็เธอน่ารักที่สุดเลย
ครับหลวงพ่อครับจากที่เห็นรูปพระพุทธรูปแล้วแล้วพ่อหลวงพ่อ อืมรู้สึก
รู้สึก มันเป็น ปฏิมาเกิน พระปฏิมาเกิน ทำคิดมโนอะไรกันไปแบบเกิน เขาทำกันมาเรียบๆง่ายๆ จะทำอะไรขึ้นมาแปลกใหม่ ไม่กลัวคนจะวิพากษ์วิจารณ์บ้างเลย พระพุทธเจ้าไม่ได้เล่นกล้าม ไม่ได้เป็นนักกล้าม เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตามมโนอะไรเลย ตามทำพุทธรูปเขาก็มีมา ปางสุโขทัยปางอยุธยาแต่ ถ้า ทำให้มันสวยแบบ หลวงพ่อพุทธชินราช พระพุทธชินราช อย่างนั้นน่ะ สวยอย่างนั้นน่ะ คุณจะได้ชื่อเสียงเป็นศิลปินแห่งชาติ ขออภัย คืนทำอย่างนี้มากๆนะ จะจะเป็นศิลปินชั่วชาติ อย่าทำเลย ปล่อยให้ความดีความงาม ที่มีในองค์พระปฏิมากรรม ก็ให้ ให้อยู่ในลักษณะ ไม่ ไม่ตื่นตา ไม่ตกใจ ว่าเล่นอะไรกันถึงขนาดนี้ ขอให้สร้างสรรค์ศิลปินแห่งชาติ อย่าเป็นศิลปิน ทำลายของดีๆของชาติ เจริญพร
เคยเห็นไหมหลวงพ่อแบบนี้
เกิดมาไม่เคยพบ
อืม
มีคนนี้แหละ ที่ทำแต่แต่ว่าพุทธรูปที่ มันจะว่าไม่มีเลยนะ มันก็แปลกแบบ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 เรียบๆอะ แบบหวือหวาแบบไม่ไม่มี
แบบมีกล้ามอะไรนี่ไม่เคย
ไม่เคยเห็น ครับ ปางทรมานกาย นี่ปางเพาะกาย
หลวงพ่อตั้งให้เลย ปางทรมานกาย
เราเคยเห็นเดิมอะปางทรมานกาย
อืม
ไอ้แบบนี้มัน อะไรต้องเรียกว่า ปาง เพาะกาย เพาะกล้ามเพาะกาย